บทที่ สองร้อยสามสิบสอง กลับจากการทดสอบ ในขณะนี้รูปร่างหลายรูปทันใดนั้น ปรากฏใน Hall Teleportation ของ White River City ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็ออกจากสถานที่อับอากาศนั่นแล้ว มีผู้เล่นมากมายใน White River City แน่นอนเราติดอยู่ในสถานที่ห่วยแตกนั่นมาหลายวันแล้ว การสนทนาของรูปร่างใหม่นี้ ดังก้องไปทั่ว Hall Teleportation และผู้เล่นเหล่านี้ไม่ใช่ใครอื่น นอกจาก FireDance และคนอื่น ๆ ที่เพิ่งกลับจาก Trial of Gods ทันทีที่พวกเขาก้าวออกจาก Hall Teleportation กลุ่มทันทีดึงดูดความสนใจของผู้เล่นหลายคน อุปกรณ์ที่ FireDance และคนอื่น ๆ สวมใส่ นั้นจ้าเกินไป เกือบทำให้ผู้ดูทั้งหมดตาบอด แม้แต่สมาชิกทีมชั้นยอดของ guild ชั้นหนึ่งก็ไม่รอดพ้นท้ายที่สุดแล้ว ในจำนวนสมาชิก แปด คนของทีม อุปกรณ์คุณภาพต่ำสุดที่พวกเขาสวมใส่คือ Mysterious Iron อันดับ ขณะเดียวกันจากทุกคนในปาร์ตี้ Cleric VioletCloud มีอุปกรณ์คุณภาพดีที่สุด แม้ว่าเธอจะไม่มีเซต equipment ใด ๆ แต่เธอยังมีอุปกรณ์ Secret Silver หก ชิ้น และไม้เท้าไฟโกอันดับ ไม่ว่าจะมองอย่างไร อุปกรณ์ของ VioletCloud เหนือกว่าสมาชิกแรงหลักของ guild ใด ๆ ยิ่งไปกว่านั้น อุปกรณ์อันงดงามเช่นนี้ ตกแต่งร่างกายเรียวเพรียว และสง่างามของ VioletCloud ทำให้เธอดูน่าทึ่งยิ่งกว่าปกติ เธอดูเหมือนนางฟ้าที่ลงมาสู่โลกมนุษย์ น่าตื่นตาตื่นใจอย่างง่าย นอกจากความงามอย่าง VioletCloud ยังมีสมาชิกหญิงอีกคนหนึ่งของปาร์ตี้ที่สวยงามเท่ากัน สวมเสื้อหนังแนบเนื้อสีแดงเปลวไฟ ความเซ็กซี่ของร่างกายที่ขัดเงาของ FireDance ถูกเน้นเพิ่มขึ้น ด้วยความงามที่ประณีตสองคน ทีม แปด คนจะดึงดูดความสนใจมากตามธรรมชาติ ผลที่ตามมาคือ ทีมหลายทีมที่อยู่ที่นั่น ซึ่งเดิมกำลังจะออกเดินทางไป dungeon ห้อมล้อม FireDance และคนอื่นๆ พวกเขาส่งคำเชิญให้ FireDance ทีละครั้ง ขอให้ FireDance และทีมของเธอ ร่วมกับพวกเขาในการ raid ยี่สิบ คน ทีม dungeon การมี cleric ที่ทรงพลังอย่าง VioletCloud จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จของพวกเขาอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น นอกจาก VioletCloud Guardian Knight โคลา ก็มีอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยม หากผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เต็มใจให้ความช่วยเหลือ พวกเขาสามารถได้รับอุปกรณ์ชั้นยอดไม่กี่ชิ้นได้ง่าย น่าเสียดายที่ความฝันที่สวยงามของพวกเขาพ่ายแพ้แต่เริ่มต้น เนื่องจาก FireDance ปฏิเสธพวกเขาทั้งหมดโดยไม่ลังเล เราตกหลังเรื่องเลเวลค่อนข้างมาก หลังจากเราเติมของจำเป็นไป level up กัน FireDance พูด พูดในแชททีม เพิกเฉยต่อสายตาหิวโหยของผู้เล่นรอบข้างอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครในทีมคัดค้านข้อเสนอของเธอ หลังจากคบหากันมาหลายวัน FireDance ได้กลายเป็นแกนหลักของทีม ทุกคนได้รับรองความสามารถในการสั่งการของ FireDance โดยเฉพาะ พูดง่ายๆ หากไม่มีการนำของ FireDance พวกเขาจะไม่รอดจาก Trial of Gods เมื่อ FireDance และคนอื่นๆ กำลังจะไป Star Streak Trading Firm เพื่อซื้อไอเทมฟื้นฟูบ้าง ผู้เล่นมากกว่าโหลคนเดินเข้ามาหาพวกเขา แม้ว่าผู้เล่นเหล่านี้จะไม่มีตรา guild บนตัวใคร แต่พวกเขาชัดเจนว่าไม่ใช่ทีมที่ควรดูถูก แม้ว่า Shield Warrior ที่นำทีมนี้เป็นชายหน้าผอมและร่างกายบาง แต่รูปร่างของเขาไม่สามารถบดบังความเฉียบขาดของสายตาได้ ยิ่งไปกว่านั้น ชายคนนี้ปัจจุบันสวมเลเวล สิบ Mysterious Iron Set Equipment ครบชุด นอกจาก Low Secret Silver อันดับ และดาบมือเดียว การมีไอเทมเช่นนี้ เป็นที่ยืนยันถึงความแข็งแกร่งของเขา ในขณะที่FireDance และคนอื่นๆ ตกใจกับอุปกรณ์และความแข็งแกร่งของทีมที่เคลื่อนไปหาพวกเขา ทีมที่เป็นคำถามก็ตกใจกับFireDance และคนอื่นๆ เช่นกัน เฮ้ย น้องสาวคนนั้นเป็นใคร เธอมีอุปกรณ์ Secret Silver หก ชิ้นบนตัวจริง ๆ ฉันเห็นผิดใช่ไหม สินค้าเถื่อน ฉันดูถูกคุณ คุณสนใจแต่ร่างกายของสาว คุณไม่เห็นอาวุธที่Cleric มีหรือ นอกจากนี้ดูไม้เท้าของ Cursemancer หน้าตาชั่วนั่น มันน่าจะเป็น Secret Silver อันดับ หรือแข็งแกร่งกว่า ไสหัว ฉันไม่สนใจหน้าอกแบน ฉันพูดถึงน้องสาวเซ็กซี่ที่ยืนข้างๆ Cleric อย่างชัดเจน แม้ว่า Guardian Knight ของทีมไฟแดนซ์จะต่ำกว่า เอ็ม ที ของพวกเขาเอง แต่Cleric และ Cursemancer ของเขาแย่กว่าสองคนที่อยู่ต่อหน้าเขา ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งสองทีมคล้ายกัน ที่ทั้งสองทีมเป็นทีมอิสระ และไม่ใครเป็นของแรงหลักของ guild ใน White River City ที่ guild ครอบครองจุดทับทรัพย์สำคัญส่วนใหญ่ มันเป็นภาพที่ยากให้ทีมอิสระมีอุปกรณ์ชั้นยอดเช่นนี้ ดังนั้นพวกเขาจะไม่ดึงดูดความสนใจได้อย่างไร สวัสดี ฉันคือวอลวูฟหัวหน้าทีมของ Holy Grail Knight ชายผอม วอลวูฟริเริ่มแนะนำตัวกับไฟแดนซ์หัวหน้าทีม Zero Wing ไฟแดนซ์ไฟแดนซ์ตอบ ความสนใจที่จะเป็นเพื่อนกับทีมใหม่นี้ เติบโต ซื่อเฟิงได้ส่งการจัดการทีมให้FireDance และFireDance รู้ว่าซื่อเฟิงทำเช่นนั้น ด้วยความไว้วางใจในเธอ เธอไม่ปรารถนาที่จะทรยศต่อความไว้วางใจนั้น ดังนั้นการพิจารณา guild อนาคตของเขา ในฐานะผู้จัดการของทีม เธอต้องคิดหาทางขยาย และเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมตามธรรมชาติ ขณะเดียวกัน ทีมต่างชาติต่อหน้าเธอ เป็นทีมอิสระที่น่าเกรงขาม เธอรู้สึกว่าผู้นำของเขาวอลวูฟมากกว่าที่ปรากฏ แม้ว่าเธอจะไม่เคยต่อสู้กับเขามาก่อน แต่เธอรู้ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญยอดฝีที่ยากที่เห็น หากเธอต้อง พี เค กับวอลวูฟเธอจะไม่มีข้อได้เปรียบต่อเขา หากเธอสามารถสรรหาผู้เชี่ยวชาญ และทีมเช่นนี้เข้า guild ของพวกเขา พวกเขาจะไม่มีความกังวล เมื่อ raid ทีม dungeon ขนาดใหญ่ในอนาคต FireDance วอลวูฟแปลกใจเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินชื่อนี้ จากนั้นเขาพูดว่า ดังนั้นคุณคือไฟแดนซ์ผู้เล่นแรกสุดที่ได้อันดับหนึ่งใน Ranking List ของ White River City โชคดีที่ได้พบคุณ การประเมินของ War Wolf ต่อ FireDance สูงขึ้นยิ่งกว่า หลังจากได้ยินข่าว นอกจาก Gentle Snow และเจ้ายื่อรู ออร่าที่น่าเกรงขามของไฟแดนซ์น่าจะทรงพลังที่สุดของผู้เล่นหญิงทุกคนที่เขาพบ ยิ่งไปกว่านั้นไฟแดนซ์ยังเป็นผู้เล่นอิสระด้วย ฉันแค่โชคดี ไฟแดนซ์ยิ้ม ขณะที่เขาพูดว่า ฉันเห็นว่าหัวหน้าทีมวูฟกำลังจะไปดำน้ำ dungeon ถูกต้อง เราปัจจุบันกำลังจะ raid เลเวล สิบสอง Frost Nest วอลวูฟเผย คุณ FireDance สนใจร่วมกับเราไหม Frost Nest เป็นเลเวล สิบสอง ยี่สิบ คน ทีม dungeon ปัจจุบัน นอกจากแรงหลักของ guild ใหญ่ ไม่มีทีมอื่นที่มีความแข็งแกร่งพอ ที่จะท้าทาย dungeon เช่นนี้ ขอบคุณสำหรับข้อเสนอที่ใจดี แต่เรายังมีเรื่องของเราเองที่ต้องดูแล เราจะร่วมกับคุณอย่างแน่นอน หากเรามีโอกาสในอนาคต FireDance ทันทีปฏิเสธข้อเสนอของวอลวูฟซื่อเฟิงได้สั่งการพวกเขาก่อนหน้านี้ ให้เพิ่มเลเวล เนื่องจากเขายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ หากพวกเขาเข้า dungeon ตอนนี้ ความเร็วการเลเวลของพวกเขาจะได้รับผลกระทบ และพวกเขาอาจสูญเสีย อี เอ็กซ์ พี บ้าง ดังนั้น FireDance เลือกปฏิเสธข้อเสนอโดยไม่คิดครั้งที่สอง นั่นน่าเสียดายจริง ๆ ให้เราเพิ่มเป็นเพื่อนกันเถอะ คุณ FireDance หากเรามีโอกาส raid ทีม dungeon ขนาดใหญ่ด้วยกันในอนาคต เราสามารถติดต่อกันได้สะดวกกว่าวอลวูฟส่งคำขอเป็นเพื่อนให้ FireDance เนื่องจาก FireDance ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรแห่งเทพ Common Equipment จะไม่ทำให้เธอพอใจ แต่เพื่อได้อุปกรณ์คุณภาพสูง นอกจากการฆ่าลอร์ดอันดับ Field Boss และการทำ quest พิเศษเสร็จ ตัวเลือกอื่นเพียงอย่างเดียว คือการ raid ทีม dungeon หรือทีม dungeon ขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม ทีมอิสระแตกต่างจากสมาชิก guild ทีมก่อตัวขึ้นอย่างหลวมๆ และความแข็งแกร่งของสมาชิกมักแตกต่างกัน หากทีมอิสระพึ่งตัวเองเพียงอย่างเดียว พวกเขาจะไม่มีทางเคลียร์ทีม dungeon ขนาดใหญ่ ดังนั้นทีมอิสระต้องร่วมมือกัน เพียงการรวมความแข็งแกร่งของทีมอิสระหลายทีมเท่านั้น ที่พวกเขาจะมีโอกาส raid ห้าสิบ คนขึ้นไป หรือทีม dungeon ขนาดใหญ่กว่า แต่ไม่ใช่ทีมอิสระใดก็ตามจะเหมาะสำหรับงาน ทีมอิสระที่แข็งแกร่งเพียงพอจำเป็น มิฉะนั้นการเข้าทีม dungeon ขนาดใหญ่จะเป็นการฆ่าตัวตาย ดังนั้นวอลวูฟวางแผนที่จะเป็นเพื่อนกับทีมอิสระที่ทรงพลัง หากพวกเขามีพันธมิตรที่ทรงพลัง พวกเขาจะมีเวลาที่ง่ายกว่ามาก ในการ raid ทีม dungeon ขนาดใหญ่ เมื่อ FireDance และวอลวูฟเพิ่มกันเป็นเพื่อน ซื่อเฟิงได้มาถึง Blackwing City เขามาทำธุรกรรมทางธุรกิจครั้งที่ สาม กับอควาโนส อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้ ซื่อเฟิงไม่ได้นำอุปกรณ์และอาวุธเลเวล สิบ ที่เขาตีมามาก ตอนนี้ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ในอาณาจักรแห่งเทพ มีเลเวลมากกว่า สิบ ไอเทมเหล่านี้ไม่มีค่าเท่าเมื่อก่อนแล้ว ดังนั้นซื่อเฟิงจึงไม่ผลิตมาก แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เขาเตรียมสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่สามารถดึงดูดความสนใจของ guild ชั้นหนึ่งได้ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ Blackwing Auction House กำลังจัดประมูลวันนี้สำหรับผู้เล่นที่ร่ำรวย นี่คือโอกาสที่ไม่ควรพลาด รวมถึงซื่อเฟิง ที่ปัจจุบันมีความมั่งคั่งมหาศาล อย่างไรก็ตาม หลังจากซื่อเฟิงมาถึงร้านอาหารที่นัดหมาย อควาโรสไม่ปรากฏตัว แม้จะผ่านไปนานแล้ว แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ชายท้องพอง คล้ายไมตรียะ เดินมาและนั่งตรงข้ามซื่อเฟิงอย่างเงียบๆ ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและสง่างาม เขาพูดว่า สวัสดีครับ Master Black Flame เนื่องจากคุณอาควา มีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดูแลวันนี้ เธอจึงส่งผมมาเป็นตัวแทนในการทำธุรกรรมนี้ คุณอาควาขออภัยอย่างจริงใจที่สุด หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะเผชิญกับการเจรจาธุรกรรมใหม่ และเตรียมพร้อมสำหรับการประมูลสำคัญ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ สองร้อยสามสิบสาม การเจรจาทางธุรกิจ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป